น้องเล่นกันตลกมากอะทุกคนยังกับตลกแทบจะไม่ใช่นักร้องแทบจะไม่ใช่ลิเกกันแล้วอะแทบจะเป็นตลกกันแล้วอะ เอ็นดูแล้วเอ็นดูคู่เพื่อนน่ะอืม ไอ้คู่เพื่อนก็ระวัง ไอ้พี่ก็แกล้งไงคือจะเตาะน้องใหญ่ เอเพื่อนชายก็แบบเนาะ มีอาการไง เก็บทรงไม่อยู่ไงเออ มีอาการห่วงเพื่อนหึงเพื่อนไง เออ เพื่อนอะไรหึงกันห่วงกัน ห่วงทำไมผู้ชายเหมือนกันน้อง เอ็นดูทุกคน อืมเอ็นดูมาก คนโก้เก็บอาการไม่ค่อยอยู่นะ คนโก้เก็บอาการไม่อยู่ไอ้พี่ๆก็จะคอยแกล้งอย่างเดียวไงคือแบบ อยากให้เขามาอีก เล่นแบบนี้สนุกดีอ่ะไม่ใช่แค่ร้องเพลงอย่างเดียวไง อืมเหมือนสมัยก่อนเนาะเล่นเหมือนสมัยก่อนมันมันน่ารักดีมันอืมมันมีอะไรให้ดูมากกว่าร้องเพลงอ่ะ น่ารักสองเสบนี่แบบว่า สังเกตแต่คนโก้อะทุกคน
ตีไปตีมาแล้วมันจะเหลื่อมมาโดนกู
คนเดียวใช้กี่ไม้มึงใช้กี่ไม้เนี่ย
สั่งให้โค้งคำนับ
มันฝาก
มึงโค้งคำนับคนดูยังออกมาเนี่ย มึงคำนับคนดูดิ โอ้โห ทำไมอ่ะ
โอ้โหมันเฉียวไม้เก่าผมมาดิ อันนี้ขำเพื่อนขำ เพื่อนไม่เคยเล่นด้วยกันขำเพื่อนขำกูมีกำลังใจเลยอ่ะ
มันค
ไอ้นกเอ้ยไปก็ขำ ไปขำเพื่อน ละ
ำไม้ตัวนี้เป็นหลักไม้อยู่ที่ใครคนนั้นถึงจะ ตอบได้เข้าใจไหม นี่คือคำถามรองชาววัยไหวพริบ จังหวัดอะไรมีสองพยางค์
ละยอง
ละเบิด
ระเบิดอ๋อ ไม่มีระเบิด
อ่างทอง
พิษโลก
เดี๋ยว พิษโลก ทำไมอ่ะมันผ่านได้ไงพิษโลก
ก็ถูกแล้วไง
มันถูกอะไรนะมันพิษณุโลก
มึงจะพูดทำไมให้มันเยอะล่ะคนพิษโลกเขาก็เรียกพิษโลกกันทั้งนั้นแหละ
พิษโลก
นครสวรรค์เขาจะเรียกคอนหวันคอนหวันเลย
และกาฬสินธุ์เขาเรียกไง
กาฬสินธุ์เรียกไง
กาสิน
นี่ และศรีสะเกษเขาเรียกไง
สีเกต
เนี่ย ศรีเกต
นี่ถ้ากูเมากูฟังเป็นสเก็ตเลยนะ
ไม่ต้อง
สเก็ต เขาพวกกัน
เอาใหม่นับ
หนึ่ง
สองสาม
ดีมากพร้อม
จ่าพี่คนนี้เขาเดินน่ะ
เฮ้ยจ่าไม่เกี่ยวกับเราครับจ่า
จังหวัดที่มีสามพยางค์
ละนองท่า
ลัน
เพื่อนตั้งสติ
เกี่ยวอะไรกับกูเนี่ย
เออเพื่อนตั้งสติเด็กเพื่อนก็รู้ว่าไอ้เฮียนี่เขาโหด สติแต่กูคนเดียวเนี่ย สามพยางค์นะเพื่อน
สามพยางค์ อีกเที่ยวหนึ่ง ฉันให้เธออีกเที่ยว
เอาหน้านิดหน่อยนานๆเจอที
สามพยางค์
อ่ะหยุดอ่ะ
อ่ะ อ่ะหยุด อะไรนะ
เขายังได้เลยทำไมผมจะไม่ได้ครับ
<laughs> เอาใหม่เอาใหม่เอามาดีๆดิ เดี๋ยวเดี๋ยวตีเลยนะ
นี่มึงเอาสักทีเดี๋ยวกูอยากดู
จังหวัดที่มีสามพยางค์คือ
พัทยา
พัท
จ่า จ่าไม่รู้ไง อีกห้าสิบปีข้างหน้าเขาจะตั้งเป็นจังหวัดแล้ว
อ๋อ
พัทยา
กูก็งงมึงเสียเหลือเกิน จ่าขอโทษครับ เพื่อนผมยังลืมลีลาดไม่ได้ครับ
จอจอบเต้นลีลาดเหรอ
เขาเคยเป็นไปเป็นนางงามด้วยแถวๆบางแสนครับ
จริงเหรอ
ผมไม่ใช่นางงามครับ แค่นี้ครับ
อ้าวแต่ไวต่อไปสามพยางค์จังหวัดที่มีสามพยางค์เริ่ม
ชลบุรี
แจ้งวัฒนะ โอ้ที่อยุธยามึงปล่อยผ่าน
มันใช่เรื่องมึงไหม
อยากตี สนุกดีเหมือนกันนะ
เอ้า สามพยางค์
ฉะเชิงเทรา
กทม
มันได้เหรอวะ
ผ่านอะไรนะ
ผ่านหรือเปล่าครับเนี่ยกทมเนี่ย
ผ่านจ้ะ
โอ้ยไม่น่าสงสัยหรอกเพราะพัทยา
เอาอย่างนี้ ต่อไป ทุกคนเงียบ
จ่าใจเย็นจ่า
ให้แนะนำตัวเอง แต่ว่าแนะนำแบบกระเทยอะค่ะ
โอ้
เพื่อนผมถนัดเลยครับ
เอาเอาแนะนำแบบว่าเป็นสาวหน่อยค่ะ
เขา